อื้อหือ อื้อหือ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ สวัสดีครับ วันนี้มาดู KM สองหนึ่งเก้าเก้า ห้า ใน หนึ่ง ของ เค เอ็ม เมย อุปกรณ์จัดมาให้กันครบ มาดูการใช้งานกันหน่อยนะครับ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็เวลาเสียบชาร์จครับ เสียบด้านท้ายนี้ พอเสียบแล้วก็จะมีปุ่มสีแดงขึ้นนะครับ เวลาเต็มก็จะมีปุ่มสีเขียวแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูการใช้งานกันแต่ละหัวเลยนะครับ เริ่มจาก ด้านที่สามารถ ตัดผมหรือว่าโกนหนวดก็ได้ อ่าลองดูนะครับว่าความคมคมขนาดไหน เนี่ยครับ เรียบร้อยเลยครับ เนี่ยครับ หลุดออกมาหมดเลย แค่ผ่านเบาๆเองนะครับ ส่วนตัวโกนหนวดนะครับ โอเคเลยนะครับ เรียบเนียนเลย ไม่ต้องใช้น้ำด้วยครับ สะดวกสบายมากเลยครับ ต่อไปเป็นหัวถอนขนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถอนดีไหม อื้อหืออื้อหืออื้อหือ อื้อหือ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ โอ้โห โอเคเลยครับ หลุดไปหลายเส้นเลยครับเนี่ย ต่อไปมาดูหัวล้างทำความสะอาดหน้านะครับ เป็นจะเป็นหัวแปรงนุ่มๆอย่างนี้นะครับ มาลองดูกันครับ นุ่มละมุนนะครับ สบายครับ ให้ความรู้สึกสบายหน้ามากเลยครับ ต่อไปเป็นหัวนวดหน้านะครับ ใช้กับครีมนะครับ สบายผิวครับผม แล้วก็นุ่มลื่น กลิ้งครับ ผลักครีมเข้าผิวชั้นในนะครับ เรามาลองดูหัวขัดเท้านะครับ ผมจะลองใช้กับข้อศอกผมดูนะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ มันรู้สึกถึงถึงการขูดผิวหลุดออกไปจริงๆนะครับ รู้สึกว่าผิวมันหลุดออกไปจริงๆครับ โอ้หัวนี้ใช้ได้เลยครับ ขัดเท้าน่าจะได้ผลดีเลยนะครับ KM สองหนึ่งเก้าเก้า ห้าใน หนึ่ง ใช้ดีทุกหัวเลยครับ ตัวเดียวครบเลยครับ คุ้มจริงๆครับ